สวัสดีครับผม ตอนนี้เรามาอยู่ใน map อ่าในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่าตามหาพี่ mononoke หรือ Find The Mononoke ฮึได้มาเจอพี่ mononoke ตัวจริงแล้ว แต่ทำไมพี่ mononoke นิ่งจังเลยอ้าวเจอ mononoke mononoke คืออวตารตัวหนึ่งของยูทูบเบอร์คนหนึ่งครับ ที่เป็นยูทูบเบอร์ที่แบบผมชอบมาก ดูทุกวันแค่นั้นแหละ อันนี้แหละบู mononoke ดูทุกวันอ่ะ ดูแบบไม่เลิกอ่ะ ดูซ้ำแล้วซ้ำอีกอ่ะ ชอบอ่ะ <laughs> โอเค วันนี้มาตามหาพี่ mononoke map ที่เกี่ยวกับพี่ mononoke นั้นมีอยู่สอง map ก็คือเป็นคนสร้างเดียวกัน map obby กับ map ตามหา เราจะไปเล่นทั้งสอง map นั้นเลย เอามูนในมาได้ไงเนี่ย นี่อะไร ทิน mononoke โมเนโมตัว mononoke ตัวผอม อันนี้อะไรกวีน mononoke มีอีกไหมเฮ้ย ตรงนั้นอะไรอ้าวมีคนเปิดประตูแล้ว เฮ้ย พี่ mononoke นั่งอึอยู่ พุบ mononoke น่าจะยังมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เพราะยังเป็น demo ท่านน่าจะมีถ้าถ้ามีตัวเต็มน่าจะมีเยอะ อันนี้อะไรไซอัน mononoke อันนี้วูด mononoke ใต้น้ำมีไหมใต้น้ำไม่มีไม่ได้ เพราะมีดนตรีอยู่เสียวติดลิขสิทธิ์มากเลย <laughs> ไม่ได้ก็คงตัดออกอะไอตรงเพลงอะเพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์แน่นอนเลย ปีกไก่ทอดเพลงปีกไก่ทอด <laughs> ปีกไก่ทอด ปีกไก่ทอดฮอทดอกและบาโลนี่ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้เฮ้ยเข้าไปเอายังไงเนี่ยฮะพี่แล้วผมจะเข้าไปยังไงนี่ <laughs> หมดแล้วพี่ mononoke ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันแบบ obby กันเลยดีกว่าของพี่ mononoke โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ในอีก map หนึ่งแล้ว map ที่ชื่อว่าอะไรเนี่ย ควรวาดรูปเองครับ คนสร้างเองครับ คนสร้างเองครับ map ที่มีชื่อว่า Fun อ่า and Easy Obby Mononoke โอเค เริ่มเลย น่าจะง่ายอยู่ เราเล่น Obby มาเยอะ เพิ่งสองคลิปเองที่เล่น Obby ไป ง่ายง่าย อันนี้ อ่า สีส้ม อันนี้ สีเหลือง โอเค โอเค ผ่านละ ไป เรื่อยๆ ไปได้เรื่อยๆ โอ้โหกระโดดง่ายๆ กระโดดไปเลยเพื่อนอ้าเพื่อน อย่าขวาง อะไรอ่ะ พี่ พี่ไปขังพี่ยูสเกะทำไมนะ แล้วทำอะไรได้ไหม อ่ะ ขอไปหาพี่ยูสเกะหน่อยสวัสดีครับเจอตัวจริงด้วย เอ้าโปะเออ อยากให้เป็นตัวเตะ เย่ผ่านแล้วแต่ยังมีอีก โหพี่ mononoke เต็มเลย เออ โอเค อันนี้ ถือว่ายากอยู่ โอเคผ่าน เรือเป็นน้ำ ว่ายไปเหรอ โอ้โห แล้วกว่าจะถึง ต่อไป โอเคเออติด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  ติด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 ออกโอเค checkpoint เฮ้ย ไปไง เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะขึ้นยังไง โอ้โห ยาก แค่ไปเก็บท่อนไม้เฉย โอ้ยตก ผมไปไม่ได้อะ ผมไปไม่ได้อะ ไปไม่ถึงพี่ mononoke ตัวใหญ่ ไม่รู้ว่าตรงนี้ทำยังไง โอเคครับ งั้นคลิปนี้เราไว้เท่านี้ดีกว่า เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วย โอเค ถือว่าผ่านแล้วนะนะ ถือว่าผ่านแล้ว ไปละ